สวัสดีค่ะ ยายดาวตอนนี้กำลังจะปิ้งปลานะคะ ปิ้งปลาสองตัวค่ะ ยายดาวจะเอามาตำน้ำพริกค่ะ ปิ้งสองตัว เอามาแกะใส่แล้วก็ตำค่ะ ทำการปิ้งกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้ยายดาวจะเอาต้ม ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เอาปั่นลงไปในพริกค่ะ ปั่นลงไปในพริกนะคะ แต่เมื่อกี้สองตัวนี้คือจะแกะแล้วก็ตำใส่ค่ะ ยายดาวจะใส่สองอย่างจ้ะ สูตรยายดาว แซ่บแซ่บจ้ะ ทำเมื่อไหร่ก็แซ่บ พี่น้อง ยายดาวก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยผักยายดาวต้มจนเปื่อยเลยจ้ะ อยากกินเปื่อยๆจ้ะ ต้มอ่า อะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อน โอ้ยลืมตายตายตายแก่แล้วลืม เออ ต้มจับฉ่ายจ้า จับฉ่ายผักนู่นผักนี่เอาใส่รวมกันไปค่ะ เท่าที่มีเนาะค่ะเนาะ ผักสวนปลูกเองค่ะ คุณย่าเอามาให้ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลานะคะ จะเป็นคล้ายๆปลานิลนะคะ ปลาชนิดนี้จะอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็ได้ผสมไปเรียบร้อยหม้อโตเลยค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด ยายดาวจะเอามาตักใส่ช่องแข็งไว้ค่ะ ฟิตเอาไว้ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอามากินได้ค่ะ พอดีพริกมันมีอยู่แค่นี้ ยายดาวจะใส่ปลาสามตัวบอกว่ามันเยอะ ยายดาวก็เลยเอามาต้มยำตัวหนึ่งจ้ะ เนี่ยนอนสบายเลยจ้า ต้มยำเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ละค่ะอาหารอันนี้อาหารของยายดาวคนเดียวนะคะ ไม่มีใครกินค่ะ อ่า ลูกแล้วก็คุณสามีเขาจะกินอีกต่างหากจ้ะ เขาไม่กินด้วยยายดาวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ทางใกล้ทางไกลอยู่เมืองไทยต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีค่ะ วันนี้ยายดาวพามากินข้าวจ้ะ วันนี้มีแกง อ่า อะไรนะ ลืม จับฉ่าย แล้วก็มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาทู เหมือนปลาทูแต่ไม่ใช่ปลาทูจ้ะ น้ำพริกปลานั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า มีจับฉ่าย มีน้ำพริก แล้วก็มี พอดีจะทำทำน้ำพริกอันนี้ค่ะ มันมีปลาอยู่สามตัว มันเยอะเกิน ยายดาวก็เลยแบ่งเอามาต้มยำตัวหนึ่งจ้ะ แล้วก็อันนี้ผักของเรานะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีต้นหอม ต้นหอมฝอยๆด้วยจ้ะ มากินด้วยกันจ้า เห็นไหมจ้าเนี่ยต้มยำปลา แซ่บๆจ้ะ เข้ากล้องไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเนาะนี่ นี่จ้ะ เพราะมันเป็นถ้วยจ้ะถ้วยมันบังกันอยู่ ตักข้าวขอข้าวก่อน มาจ้าพ่อแม่พี่น้องกินข้าวด้วยกันจ้า มาแซ่บๆด้วยกันจ้า ใครก็ยังไม่มาเลยจ้ะลูกสาวมาเออลูกสาวไม่ใช่ลูกชาย <laughs> เอ๊ะวันนี้ทำไมกล้องมันแปลกๆมันมีดวงตะวันอยู่ตรงกลาง ฮัปปี้ฮัปปี้ไม่ได้นะลูก นี่จ้ะต้มยำ ต้มยำปลา ไม่ได้โรยพริกป่นนะคะเพราะว่าตอนต้มนี่ใส่พริกเม็ดไปเยอะจ้ะ อืม เปรี้ยว สดชื่นเลยกินเปรี้ยวๆ เติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึง ลูกชายก็จะเข้าโต๊ะทุกครั้งเวลาเรากินข้าว <laughs> ต้องหลีกให้ลูกชายเข้าโต๊ะทุกครั้งเลยค่ะ เนื้อปลาอันนี้นะคะอร่อยมากนะคะ เนื้อปลานุ่มๆแน่นๆจ้ะ นี่ค่ะ อร่อย อืม ลืมตัวตักข้าวเยอะ อันนี้เป็นต้นหอมฝอยจ้ะ อันนี้เป็นต้น คล้ายๆต้นข่า อืม แก่แล้วจ้ะ คล้ายๆต้นข่าต้นกระทือจ้ะ อืม เนาจัง ที่ช่วยช่วยนะ อร่อยอันนี้ปลายยอดจ้ะ ปลายยอดจะอ่อนๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราใช้ช้อนกลางตักนะคะน้ำพริก นี่จ้ะน้ำพริกปลา ยายดาวทำนัวนัวจ้ะ วันนี้ว่าจะกินข้าวน้อยๆค่ะ ลดความอ้วนค่ะ <laughs> สุดยอด อืม กินสดก็ได้ เอามาลวกก็ได้ค่ะ ถ้าใครได้ดู คลิปพาชมสวนท้ายคลิปค่ะจะเห็นต้นอันนี้นะคะต้นที่กินอยู่เนี่ยค่ะ แซ่บ แรดิช แซ่บแซ่บ น้ำพริกยายดาวทำเมื่อไหร่ก็อร่อยนะคะ ต้มจับฉ่าย ผักคุณย่าเอามาให้ค่ะ อืม ร้อน ร้อนแต่แซ่บมาก แซ่บจ้ะน้ำพริก อืม มีกล้องสั่นจ้ะหมาชนกล้อง หม้อข้าวนี้ยังไม่ได้ไปเก็บจ้ะ <laughs> ตั้งแต่เอามาหุงข้าวเหนียวยังไม่ได้เก็บ ใหญ่เกิน แตงจ้ะ ถ้าไม่เกรงใจกินข้าวหมดหม้อเลยจ้ะ พริกอร่อยมาก ทำหม้อใหญ่เลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปเก็บช่องแข็ง ทำให้เพื่อนๆยายดาวกิน โอ้ยติดใจกันจ้ะ ยายดาวทำเผื่อทุกปี แต่ปีนี้ปกติจะทำตอนช่วงประมาณ เดือนเก้าเดือนสิบ ปีที่แล้วไม่ได้ทำจ้ะ เว้นไปปีหนึ่ง ขนมจีนช่วงปีใหม่ก็จะทำเผื่อทุกคนจ้ะ เพื่อนๆยายดาว ปีที่แล้วก็ไม่ได้ทำ อืม ผักยังเหลืออีกตั้งหลายอย่างยังกินไม่ครบถ้วนเลยจ้ะ เวลาหมดหมดเวลาอีกแล้ว อยากจะอยู่ด้วยนานๆจังเลยเนี่ย เนาจัง
はい。
เคชิเตลในไงชิมาสึ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ